ต้อนรับทุกคนสู่ Muscle Simulator นะครับใน Roblox นะฮะวันนี้ก็อยู่กับลีตงเฮียเหมือนเดิม วันนี้เรามาเพาะกายนี่เราจะเป็นมนุษย์กล้ามปูกัน ตรงนี้มีอะไรรายการมีอะไรน่าสนใจไหนดูซิไม่มีอะไรนี่นา แล้วให้เราคลิกทำไม อย่างนี้ได้เสีย อย่างนี้ได้เสียเด็กๆจัดไปขายดีกว่า โอเค 240,000แม่คุณ ขอดูไข่แปลกใหม่หน่อยได้ไหม เดี๋ยว อ๋อมต้องกระโดดด้วยโอเค ไข่แปลกใหม่นี่ 100K เปิดหีบนี่โอเคได้แล้ว มาครับได้อะไรมาโฟนสามัญ ยกโทรโข่งหรือไง อีกสักทีเป็นไง บึ้ม ทีวี ยกทีวีแล้วตอนนี้ เรามาถึงจุดที่เราต้องยกทีวีกันแล้วครับทุกคน โอเคเรามายกทีวีกันดีกว่า มา หายากด้วยยกทีวีโอ้โห ตัวเท่าเราเลยฮะตอนนี้ ไข่ถัดไปที่ 75K หีบถัดไปที่ 370K เดี๋ยวไข่ 75K ไหนดูซิไข่เขียว อะไรเนี่ยข่าววัว น้องวัวโอ้ไม่คุณต้องการต่ออายุหรือไม่ รับสิครับไม่รู้แหละของฟรีรับไว้ก่อนแต่มันไม่ฟรีอย่างว่า เพราะนั้นเราต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ตอนนี้เรามีทีวีนะครับ โอเคไปอัปเกรดก่อน นี่ 26,000อัปเกรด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 โอ้ยไม่ไหวละอัปเกรดเกินตอนนี้อัปเกรดที 500,000 กว่าเลยนะ โอ้ย ตอนนี้ limit ของเราอยู่ที่ 54,000 โหดจัดประหลัดบอก ยกทีวีเล่นเลยตอนนี้ บาบอที่สุดหีบต่อไปคือ 2.5M โอเค เดี๋ยวนะเราเล่นอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่หีบถัดไปหน่อย เดี๋ยวนะหีบถัดไป 2.5K แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะครับทุกคน ปึ๊บ อีกสิอ๋อนี่มีอะไรเนี่ย เราได้โทรทัศน์มาแล้ว ก็ยังไม่เท่าไหร่ เราต้องไปกว่านั้น หีบที่เราต้องได้คือ 2.5M แต่ว่าอย่าลืมไปว่าเราต้องมีไข่ เราเป็นผู้ชายที่ต้องมีไข่ ไข่สีฟ้าสักใบไหมล่ะลูก มาเลยดีกว่า อะไรเนี่ยม้าหรือหมาวะเนี่ย ไปเลย โอ้ ตอนนี้ยกเป็นล้านแล้วตอนนี้บึบบับบึบบับอัปเกรดที่140,000ได้แค่รอบเดียวเท่านั้น ตอนนี้ดูพลัง 81,000 โคตรโหด สุดยอดไปเลยครับตอนนี้ แหมมีถุงมือธานอสด้วย ตอนนี้ยกทีวีไปก่อน แก้ขัด โอ้ยตรงนี้มีไข่ลาวาด้วยนะฮะ แหมสุดยอดได้โบนัสอีกแล้ว จัดว่าแจ๋ว อยากจะยกอย่างอื่นมั้งจังเลยตอนนี้ดูเกะกะมากเลย ยกทีวีนี่เกะกะมาก เราจะยกยังไงเนี่ย ทำยังไงให้ได้ไข่ไม่ใช่สิไม่ต้องเป็นหีบสิ ทำยังไงให้ได้หีบ 2.5M ระยะทางอีกช่างไกลเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปที่รายการนี้ก่อน แล้วก็อุปกรณ์ที่ดีที่สุดเอาน้องหมามา พี่หมามาแล้ว โอ้โห อัปเกรดได้โหดมากตอนนี้เดินไปเดินไปเรื่อยๆมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรไหนดู muscle สิ ต่อยได้ไหม อุ้ยนี่อุ้ยอ๋อโอ้ ยกเหมือนเดิมเถอะ ยกเหมือนเดิมเถอะ ไม่มีอะไร นี่ได้โบนัสอีกแล้ว ขายครับ2.5 ล้านยัง2.2 ล้านอยู่เลย สุดยอด เดี๋ยว แย่ได้ไหม ปึ๊บโอ้ยโหดนะ ปึ๊มนาทีหนึ่งโหโหดจริง บึ้มเลยโอ้ย โหดจริงอะไรจริง เดี๋ยวนะ ฟืบปึ้มนาทีโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย โหดมากบึ้มโอ้ย สุดยอดประกาศสักดา บึ้มนาทีหนึ่งโอ้โหสุดยอดเป็นไงล่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดมายกกันต่อ บ้าบอที่สุด ยังไม่2.5 ล้านนะตอนนี้2.2 ล้านเองนะฮะ เร็วขึ้นด้วยตอนนี้ สุดยอดไปเลย ขาย2.5 ล้านยังโอเค2.5 ล้านแล้วครับทุกคน ไปที่2.5 ล้านไป ไปไหนล่ะ เดี๋ยวหยุดก่อน ใจเย็น ใจเย็นมนุษย์ ปึ๊บไปได้ไหมเนี่ยไปไม่ได้ อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปิดก่อน2.5 ล้านอยู่ไหน เดี๋ยวต้องหาทางไปก่อน ทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า ไปเลย 2.5 2.5M โหท่า speed โหสุดตอนนี้ เอาละครับ จอดไปเลยระหว่างทางแล้วกัน ระหว่างทางก็เปิดไปด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆนี่ไข่นี่ว่า โอ้ยทางนู้นหรือเปล่า โอ้ยอันนี้ พลังเยอะมาก ตอนนี้ยกเวทกันบึ้บบับบึ้บบับแต่เรายกโทรทัศน์กัน จอดไปเลยครับพี่ นี่มันไข่นี่นะ หีบอะไรเนี่ย นี่ไข่500,000ไม่มีอะไรเลย อะไรครับเนี่ย บึ้ม อยู่ไหน ปึ๊บไหนสิปึ๊บอ๋อ นี่โอ้โหกำจัดตัวขาวหายหมดตอนนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนครับผม ไปไม่ได้อะตอนนี้2.5 ล้านไปไงเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มี7.5 ล้านนั้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ใน2.5 ล้าน เด็กๆหรือเราต้องมีไข่ก่อน โอเคงั้นเราต้องมีไข่ก่อนครับทุกคน ตอนนี้ไข่โอ้ 85M คงไม่ไหวนะครับ ขายดีกว่า เอ๊ะ อัปเกรดซะหน่อยดีไหมเนี่ย อัปเกรดล้านกว่าเลยนะ ไปไหนแล้วเนี่ยไปที่นี่ 2.5 นี่ตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนครับ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร อยู่ไหนหีบ 2.5 ไม่รู้เลยครับ นี่มันแค่ 3.5K เท่านั้น ไปดูกัน ขอเดินไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคปึ๊บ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  ขอไปดูก่อนไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มีไข่อยู่นะครับ โอ้โหยอด นี่คืออะไรไม่รู้อะ 70K คืออะไรเนี่ย ไม่ได้อะ หยุดก่อนได้ไหม อันนี้ต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แต่หีบ 2.5 อยู่ไหนเนี่ย ดูเหมือนจะหาไม่เจอ ระหว่างนี้ก็ยกไปครับไปตามหาหีบก่อน 2.5M อยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่นี้นี่มันไข่แปลกใหม่ นี่ไปแล้ว เว้ย ขายก่อนปึ๊บ เดี๋ยวอยู่ไหน หาไม่เจอครับทุกคน ตรงนี้เหมือนไปแล้ว มีที่ที่ไม่ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่เจอ โอเค หมดนัดแล้วนะตอนนี้ หาไม่เจอครับ หาไม่เจอจริงๆ มี 3.9 billion 13.9 billion 13.9 billion โอเค อย่างอื่นไม่เจอครับ หีบ VIP ตอนนี้4 ล้านแล้วทุกคน อันนี้ก็ต้องใช้ Robux อีกแล้ว ซึ่งเราไม่ซื้อ โอ้โหตรงนี้ก็ไปไม่ได้ บาชมัด70 speed ไปเรื่อยๆดีกว่านี้ มันจะมีทางเข้า2ทางนะครับ ตรงนี้ไปที่ตรงนี้ได้ไหม หีบถัดไปเขาไม่ให้ไป ใจร้าย เราไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ใช่หรือ warp ตรงนู้น หรือเราต้องไป warp ตรงนู้น มีลึกไปอีกเหรอ อันนี้ 7.5M แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ บาบอนะจอจี้ ไม่มีอะไรเลยครับ แสดงว่าต้องไปอย่างนี้เหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ มีทางไปอยู่ทางเดียวจะไปยังไงล่ะครับ ไปไม่ถึกเลย ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย my god ทำยังไงเนี่ย มีแต่ให้ซื้อ Robux Robux ทั้งนั้น อะไรกันครับเนี่ย โอเค ระหว่างนี้นะครับตัดจบแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาก่อน หาทางไปไม่เจอตอนนี้หลงทางแล้วครับ หีบ 2.5 ไปทางไหนใครรู้บอกใต้คลิปได้ด้วยนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันที แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาหาเจอหรือเปล่าถ้าเจอแล้วมีต่อแน่นอนเพราะตอนนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน5.4 ล้านละบ้าบอที่สุด อ่ะโอเคประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบก็ติดตามใน YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game แล้วก็คลิปสั้นนะครับเอาแบบ รวบรัดตัดตอน ก็ไปชมใน TikTok ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามไปแล้วครับสวัสดีครับ
Judgment Nights of.